สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ย Grammar Guru นะคะ วันนี้ค่ะเราจะเอาเรื่องราวที่พี่เต้เล่าให้ฟังนะคะ มาเล่าต่อกันค่ะ แต่ก่อนจะเล่านะคะ ต้องขอสอนเรื่องนี้นั่นก็คือ indirect speech หรือว่า reported speech นะคะ อันนี้หมายถึงการเอาประโยคที่ผู้อื่นพูดแล้วเนี่ยมาเล่าต่อนะคะ ตัวอย่างเช่นพี่เต้เขาคุยกับพี่นุ้ย และพี่นุ้ยขอเอามาเมาส์ให้น้องๆฟังต่อเนี่ยค่ะ กฎของการเมาส์จะเป็นยังไงนั้นต้องไปดูกันค่ะ พี่เต้เขาเล่าให้พี่นุ้ยฟังว่าพี่เต้ said I am staying at this hotel in Hong Kong today คือจะบอกว่าวันนี้อยู่โรงแรมนี้นะที่ฮ่องกง พี่นุ้ยก็เลยขอมาเมาส์ให้น้องๆฟังต่อนะคะ มาดูกันค่ะ ขั้นตอนทำยังไงกันบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ต้องตัดเครื่องหมายคำพูดแล้วก็พวกคอมมาออกก่อนค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ เราต้องใส่ that เข้าไปเพื่อเชื่อมประโยคนะคะ พี่เต้ said that I am staying at this hotel in Hong Kong today นะคะ that อันนี้จะแปลว่าว่าค่ะ พี่เต้พูดว่านะคะ แต่ขอบอกว่า that นี่จะใส่หรือจะละไว้ก็ได้นะคะ ขั้นที่ 3 แล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนสรรพนามนะคะ พี่นุ้ยเป็นคนที่เอาเรื่องของพี่เต้มาเล่าต่อนะคะ ถ้าอย่างพูดว่า I เนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวพี่นุ้ยใช่ไหมคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนค่ะ พี่เต้เนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เราต้องใช้ he ค่ะ พี่เต้ said that he อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าให้ต่อด้วย am เนี่ยมันก็ผิดนะสิคะ ก็เลยต้องขอเปลี่ยนเป็นพี่เต้ said that he is staying at this hotel in Hong Kong today ค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะสำคัญมากคือต้องเปลี่ยน tense ค่ะ เพราะกริยานำนะคะเป็น said อันนี้เนี่ยคือแปลว่าพูดไปแล้วนะคะ ด้านหน้าเห็น said นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะใช้ is staying อยู่เหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนให้แก่ขึ้นนะคะ ก็กลายเป็น was staying ค่ะ ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นที่ 5 นะคะ โฟกัสไปที่คำบอกเวลาและคำบอกความใกล้ไกลค่ะ แล้วเปลี่ยนซะนะคะคำบอกเวลาคือ today วันนี้นะคะ ส่วนคำบอกความใกล้ไกลก็คือ this นะคะ พี่เต้เนี่ยใช้คำว่า today วันนี้ แต่พอพี่นุ้ยเอาเรื่องมาเมาส์ต่อ เวลามันก็ล่วงเลยไปแล้วใช่ไหมคะ จาก today วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น that day วันนั้นค่ะ คราวนี้มาถึงคำบอกความใกล้ไกลกันบ้างนะคะ นั่นก็คือคำว่า this ค่ะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น that นะคะ เพราะสิ่งที่พี่เต้พูดเนี่ยมันอยู่ไกลตัวของพี่นุ้ยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ ถ้ายังมีคำถามนะคะ สามารถส่งมาหาพี่นุ้ยได้เลยค่ะ ที่นี่ feed@thaipbs.or.th นะคะ จะแวะมาเป็นเพื่อนกันต้องนี่เลยค่ะ www.facebook.com/ebgang นะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ย Grammar Guru ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ